สวัสดีครับผมวันนี้ Overseer นะครับผม มาถ่ายคลิป Open the Flag นี่ Dragon World
ดราก้อนเวิลด์
มังกรมิติเออ
กับ กาก้าครับ
โอเค
กาก้าหรือเปล่า
ไม่รู้
เอ๊ะ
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 อ่า
กาก้าหรือเปล่านะ
โอ้
เฮ้ยระวัง
โอ้
กาก้าแหละบัดดี้มันกาก้า
มอ อ่า
โอ้ยยังยังยัง
ฮะ
ยุ เฮ้ย
เริ่มวอ
ฝั่งนู้นเริ่มก่อน
เข้าเทิร์นจั่วครับ อืม ทำอะไรดีนะ นี่แล้วกัน ชาร์ดอ โอเค สงสัยไอเทม
เอ้ยนั่นปืน
เลือด
นั่นมันปืน อืมได้
ใส่ปืน ก็ฮ่า หนึ่งเกต สองใบ
ลงมาโซ่สองใบ
ไม่นะ
โอ้โห
ใบของฉัน แล้วก็ เอาไปนี่
เฮ้ยลอสบีเก็บ monster มังกรมิติหรือ Lost World หนึ่งใบ
อู้ ใช่ หยิบมันแล้วก็ลง แบทเทิล
โอ้มาเลย
ตีสอง damage สอง
กี่ขี สอง เอื้อเอื้อเหลือแปด
เทค เอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึง
ได้เทคได้
ย้อนก่อนย้อน
เอ๊ะ
เริ่ม battle phase
อ๋อนารูโดหนึ่งเลือดหนึ่ง gauge
ชาร์จ ติ้งแล้วนี้ตีสอง damage
อ่าแล้วก็ตีลดไฟ
เคาน์เตอร์ เบส
อันนี้จำเป็นต้องจิ้มใช่ไหมครับ
ลุก ใช่ครับ
เขาบอกว่าเลือก monster หนึ่งตัวจากลุกและจั่วหนึ่งใบ
ใช่ ถูกต้อง
ผ่านยังครับ
จบแล้ว
เพื่อนเรา
ได้แค่มังกรมิติ
ฝั่งนู้น ทำไงดีนะ ไม่ไม่ Charge and draw โอ้โห น่าสนใจ
ได้ป่ะ เอาเอา
บักกี้คอ
โอ้โดนคนเกตโอ้ หนึ่งเกต
หนึ่งเกต
รอยทีไปแล้ว
เลยทีไปแล้ว เอ้ยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
โอ้ยไม่เห็น
กาวเราขึ้นยังไงก็ได้อยู่ดี
จัดไป
หนึ่งเกตตัวสองยูสอง
เอสิบเอ็ด
ขอบคุณครับ ไม่มีอะไรละ attack เลย
เมื่อเริ่ม Attack Phase ชาร์จหนึ่งเกต
โอ้ชาร์จอีกแล้วอยู่อีกแล้ว
ฮิวหนึ่ง life
มันไส้ไปก่อนเลยกันอืม
น้องตาย
double
โซกา
G Evo
ได้เลย
ครับ สองคีเพเนเทตหน่อย
โอ้เล่นของแรง โซกา
G Evo อีกรอบหนึ่งบวกสองเลือดจั่วสองใบ
อืม
อันนี้สองคี
เออระเบิด
เลือดเหลือ
เหลือเก้า
เก้าผ่านแล้ว
ห้าลุกเอาเถินจัว อืม ชาร์จแอนโด ใช้ได้ น้องกลับมาอีกครั้ง
เฮ้ยมาอีกแล้ว
วู้ ลงไซส์ศูนย์
ต้องเป็น Lost ใช่ป่ะถึงจะมี Triple Attack
ใช่ใช่ต้องอยู่ในแฟลก
นารูโดมาอีกแล้วเหรอเซตเดิมเลย
เริ่ม Battle Phase
Move ครับ
เฮ้ยชัว ครับ โอเค เอาล่ะถ้าเราไม่ตีเราได้คิวอะเราคิดอะไรไม่ออกเราค่อยว่ากัน ตีตีตี
ไม่ไม่ไม่กาแพรรี่
ฮะ
แพรรี่
ตีไม่เข้ากาแพรี่
จัวหนึ่ง
เขาตาแท็บ ฮึบจั่ว
อืม
จบแล้ว
เฮ้ยจบ turn แล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่
turn draw Charge and draw
เอาล่ะแฟกลอสลูกพ่อ ไหนกันล่ะ
ไม่มีอะไรทำ Attack
ฮะฉันเกตคิวหนึ่งไลฟ์
เอ้ยเกรดเหลือแล้วจริงๆ
เยอะมาก
สองลดโซหน่อย
โซกาเดสนี
ผ่านแล้ว
เอาเทิร์นจัว อืม
นายเล่นกับ Lost World สินะ
ชาร์จ ดอ ใช่อุ้ยฉันลืมไป
ลืมแปล Lost เหรอ
เปล่าลืมเปลี่ยนเอาใส่ธงลอส
อ้าว
ลืมใส่ธงลอสหมายถึงว่า มันแทนไว้อยู่ไง
อ๋อ
ไม่เป็นไร ยิงก่อนยิง
เฮ้ย
ตูม
ตูมหนึ่งเกตไอหนึ่งตัวก็เอาเนาะ
ผมอยากจะจั่วหนึ่งไปผมจั่วหนึ่ง โอเค เริ่ม battle phase
โอ้ยหิวเข้าใจแล้วทำไมคนบอกว่าเกรดมันเฟ้อ
ใช่ battle
มา
ไป
รับขอตีสวน
ไม่เข้าไม่เข้ามันตีเจ็ดพัน
เฮ้ยงั้นขอตีสวนหน่อยอือ
เออ ฮะฉันจะใช้นี่แหละครับ
แท็บเอ๊ะ
ลุก
เอ๊ะ
จัว
จัวเอ๊ะ
โอเคนะ
เฮ้ยก่อนจบ turn เล่นกันก่อนดิ
เล่นอะไรไม่เอาไม่เล่นอันนั้นไม่ไม่
บีลอส
ไม่เอา
ไปแล้วบีลอสไปแล้วไปแล้ว
ไม่เอา
ตัดให้หน่อยครับเปลี่ยน deck เปลี่ยน
ได้
deck เปลี่ยน deck เล่นก่อนไม่ไหวแล้ว
โอเคไปจัวไปเลย
Draw Charge and draw โฮโห
นี่นะครับมันเป็นการ์ดหน้าขาว
<laughs> เขามีลอสแล้วแต่เขาไม่เล่นอย่างนั้นเหรอ
เปล่าเพิ่งไง โอ้
ถ้างั้นก็
แทนแม่ง
หนึ่งเกต ขอปืนหน่อย
ทำไมต้องทำร้ายปืน
ยกเลิกเทค
โอ้
จัวหนึ่ง เลือดเยอะจังเลย
ใช่ใช่อย่าปรับเลือดเราเลย
Attack
Attack คิดก่อนเริ่ม Battle Phase ไม่ต้องคิดอะไรเลย
ฮึ อยู่อีกแล้วไปส่งน้องไปกัดกัดหน่อย
ฮ่าทำลายเลส
เฮ้ยเลสไม่นะ ตีหน่อย
ตูม
ผ่านแล้ว
ฮ่า ลอด
B loss
บีลอดเหมือนกันออกไป มาลอดของฉัน
ไม่นะ
สักครู่ เหมือนลอดจะไม่แจกเด็ก สักสี่ทีแล้วกัน
เฮ้ยใจเย็น ใจเย็น
นะการแตกกันเรียบร้อยตึดึง
ช่วยสับให้มันแตกกว่าเดิม
นูผมหายแล้วเขาจะจด โอ้ my god ชาร์จแอนด์รอ โอ้โหกรีด กรีดเลยนะฮะพี่น้อง
ทำไม Sleep Lost Deck คุณน่ากลัวจังเลยครับ เอ๊ะ
Damage บู
อ๋อ
ทุบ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 หนึ่งเกต
Dimension Revive
วู้วู้
ไม่นะ Triple Attack
ใช่ใช่
สี่คลิ Triple Attack ไม่นะ
โอ้โห
มันโหดร้ายเกินไป
แต่มันไม่มีพลังอ่ะ โอ้เศร้า ชุบมาทำไมวะ
เฮ้ย
แบทเทิลแบทเทิล
เฮ้
ไอ้ไอ้
เฮ้ย น้อง
ไอ้น้อง จับเทน
ก่อน ก่อนจบเทิร์นขอหน่อย
เฮ้ยโดนแจม โดน
Dimension Jamming
โดนแจมโดนแจมของเชฟ
นั่นแหละผ่านนะ
จบแล้ว
Turn draw Charge and draw Call
อืม
<coughs> Attack เฮ้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตัวไหนดีครับ เอื้อน้อง ถูกตัวหรือเปล่า ห้าคีเพนเนเทตหน่อย
เพน อ๋อมันเพนเหรอ
ใช่
เอือ ชิบหายแล้วดูดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตึก
ไปทีนึงเออ ผ่าน
โอ้ ยังจะได้แบบนี้อีกชาจวดฮะ ผมมีวันตี้แล้ว
เฮ้ยแพนตี้
ผมมีวันตี้แล้ว ลงมาจัว
เทคแพนตี้บอกว่าอะไรครับ
จัวการ์ดหนึ่ง เอ่อไม่โดนทำลายแล้วก็อีกฝ่ายห้ามเกณฑ์ไลท์
เออน่ากลัว เมื่อตีเอาเอาการ์ดอีกฝ่ายลง drop ด้วยนะประเด็น
ใช่
ไม่นะ
ใช้คนนี้ นี่
โอ้ย
เท่
Triple Attack ไม่นะ
เก็ต ริก ฮู
วานิตี้ไม่ถูกทำลายจากเทคใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
counter attack ไม่มีผลนะครับ
ครับผมอันนี้ลงมาใบยิง
ไอ้ระเบิด
พลัง
ระเบิดหมดแล้ว พลังเต็มหน้าเลย
แบทเทิล
ไม่เนอะ
จะตีแล้ว
เข้ามา
สามขี้
เอาใครลง
เมื่อตีส่งไปที่หลุม
ฮือ
สาม damage
อือเอะอือ
double attack
อือเอะอือ
ไป สอง damage
โอ้ยโอ้ย
สอง damage
โอ้ยโอ้ย
สี่ขีด
จังหวะนี้แหละ โล
เอ้ยลูก ไม่เป็นไรสี่ขีด
จังหวะนี้แหละ โลโยทีลดลงสอง
เข้าสอง สุดท้าย
ไม่ไหวแล้วตายแล้ว
เออ ยอดเลยโอ้
น่ากลัวจริงๆ เกรดมันเหลือเฟือเลย
ดูในหลุมนี่สิทำไมมันมีใบขุดเต็มไปหมดเลยขุดอะไรนะ
อะไรกันเนี่ยโอ้โหใบนี้
อะไรกันเนี่ย โอเคครับพลังลอสโวของ เอส เอส นะครับผม
น่ากลัวจริงๆ
แต่แต่ผมใช้ลอส เอส เอส ไป สี่กองอ่ะ มัน <laughs> มันเยอะอ่ะ
กี่กล่องสองกล่องไหม
สี่สี่
สี่กล่อง
ไม่ไม่ถ้าเทียบพลังลอสคือสี่แต่ถ้า เอส เอส อ่ะคือแค่สอง ใช่ใช่ใช่
อ๋อ น่ากลัวจริงๆ
พลังของลอสโว เก็บเก็บ
เก็บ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 
โอเคครับผมก็ พยายามจะไล่ทำค่อยๆไล่ทำคลิปแล้วกัน
ได้
ถ้าชอบฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ